วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆในการฝึกท่า Superman Push Up ลอยขึ้นทั้งแขนทั้งขาที่เหมือนกับซูเปอร์แมนเนี่ยกำลังบินกลางอากาศนั่นเองนะครับผมมันเหมือนเรากำลังบินได้นั่นเองนะครับผม เย้สวัสดีครับทุกคนผมตูมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง toom style นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆในการฝึกท่า Superman Push Up นั่นเองนะครับผมซึ่งท่า Superman Push Up เนี่ยก็คือท่าที่เราวิดพื้นให้ตัวเราเนี่ยลอยขึ้นทั้งแขนทั้งขาให้ลอยขึ้นอยู่ในท่าที่เหมือนกับซูเปอร์แมนเนี่ยกำลังบินกลางอากาศนั่นเองนะครับผม ซึ่ง Superman Push Up เนี่ยเป็นท่าหนึ่งที่เท่มากๆนะครับผมชอบที่จะใช้ท่า Superman Push Up เนี่ยในการถ่ายรูปเวลาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆด้วยนะครับผมในเมื่อก่อนนะครับผมเนื่องจากมันได้ท่าที่ค่อนข้างออกมาเท่มันเหมือนเรากำลังบินได้นั่นเองนะครับผมซึ่งท่า Superman Push Up เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีพื้นฐานมาในระดับหนึ่งก่อนนะครับผมโดยการที่เราเนี่ยจำเป็นที่ต้องวิดพื้นแบบ perfect form ให้ได้นะครับผมคือวิดพื้นให้มันฟอร์มที่ถูกต้องก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็ได้จำนวนครั้งที่สูงนิดนึง 20-30 ครั้งต่อ 1 เซตนะครับผมเพื่อที่จะทำให้การฝึก Superman Push Up เนี่ยมันง่ายมากขึ้นนั่นเองมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มมาประมาณนึงหรือระดับกลางเนี่ยก็สามารถที่จะเริ่มฝึกท่า Superman Push Up ได้เลยนะครับผมมาที่ step ที่1นะครับผมหลังจากที่เราฝึกวิดพื้นกันได้แล้วใช่ไหมครับ step แรกเนี่ยก็คือการฝึก explosive push up explosive push up นี่ก็คือการที่เราวิดพื้นโดยที่เราระเบิดพลังปุ้งเพื่อที่ให้ตัวเราเนี่ยมันยกขึ้นซึ่งจะยกขึ้นเพียงแค่ลำตัวของเรานะส่วนเท้าเนี่ยยังคงติดพื้นอยู่นั่นเองนะผม Explosive Push Up เนี่ยเป็น step แรกที่สำคัญมากๆที่ทำให้เราเนี่ยเริ่มในการดันตัวให้ลอยขึ้นได้แล้วนะครับผมซึ่งวิธีการฝึกก็คือให้เพื่อนๆ set position ทุกอย่างเหมือนกับวิดพื้นทั้งหมดนะครับผมเกร็งท้องตัวตรงมือกว้างกว่าไหล่เล็กน้อยนะครับผมและก็ระดับของมือเนี่ยให้อยู่ระดับเดียวกับหน้าอกของเราพอดีนะครับแล้วออกแรงให้เต็มที่ ปึ้งเพื่อที่ให้ตัวเราเนี่ยมันยกลอยขึ้นนะผมตอนแรกเนี่ยเราแค่ดันเพื่อให้ตัวลอยจากพื้นแค่นิดนึงก่อนก็พอนะหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยๆเพิ่มความเก่งขึ้นเรื่อยๆโดยการออกแรงให้มากขึ้นให้ตัวลอยสูงขึ้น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 เรื่อยๆนะครับผมซึ่ง Explosive Push Up เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆฝึกไปสักพักนึงเนี่ยเราสามารถที่จะฝึกเป็นวิดพื้นตบมือได้ด้วยนะเพราะว่าดันและตัวลอยเนี่ยเราก็สามารถที่จะมีเวลามาตบมือก็จะเป็น progression ที่ไว้ฝึกทั้ง Superman Push Up และก็ทั้ง Clapping Push Up ด้วยนะครับผมซึ่ง Explosive Push Up เนี่ยก็ให้เพื่อนๆฝึกประมาณ 10 ครั้งต่อ 1 เซตนะครับต่อไป step ที่2นะครับผมนั่นคือการยกแขนขึ้นมาด้านหน้านี่เองเราจะสังเกตว่าเวลาเราทำ Superman Push Up เนี่ยเวลาดันแล้วเนี่ยมือเรามันจะอยู่ด้านหน้าแบบนี้ไม่ใช่แค่เรา push เหมือนกับ Explosive ธรรมดานะผมเรา push ปุ๊บมือเราก็ต้อง ยกขึ้นไปด้วยนะครับผมซึ่งมันก็ต่อมาจากท่า explosive push up แหละเนื่องจากถ้าเกิดเราสามารถดันให้ตัวลอยขึ้นได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะยกแขนมาด้านหน้าให้ขนานกับลำตัวเราได้นั่นเองนะครับผมวิธีฝึกก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมจังหวะที่เราดันนะครับให้เราดันแบบ explosive เหมือนเดิมแต่แขนเราเนี่ยในจังหวะดันเนี่ยให้เราเตรียมพร้อมที่จะกวาดมันขึ้นด้านบนด้วยนะครับผมนั่นคือเราทั้งดัน ทั้งกวาดขึ้นด้านบนในเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับผมแล้วแขนเรามันก็จะลอยขึ้นมาอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับผมก็ให้ฝึกประมาณ 10 ครั้งเช่นกันนะครับผมต่อไป step ที่3นะนั่นคือการทำ hip drive hip drive นั่นก็คือการฝึกการใช้สะโพกในการยกขาขึ้นนั่นเอง step 1กับ2เนี่ยจะเป็นการ push explosive เพื่อที่จะยกแขนขึ้นมาด้านหน้าถูกไหมครับแต่ว่าเท้าเรายังติดพื้นอยู่ทีนี้เนี่ยการที่จะฝึกให้เท้าเราเนี่ยหรือขาเราเนี่ยลอยขึ้นได้ด้วยเนี่ยเราต้องใช้เทคนิค hip drive นะครับผม hip drive เนี่ยมันก็จะเป็นการที่ออกแรงจากสะโพกเรานะเพื่อที่จะยกช่วงตัว และช่วงขาของเราขึ้นไปครับ hip drive เนี่ยมี 2 แบบนะครับผมมีแบบแรกคือแบบที่เท้าติดกับพื้นจะเอาไว้ฝึก crab push up ด้านหน้าหรือว่า crab push up ด้านหลังหรือว่าเป็นการตบแบบทั้งหน้าทั้งหลังซึ่งการทำ hip drive แบบเท้าติดพื้นเนี่ยเราจะต้องดันพื้นก่อนนะครับผมแล้วก็ดันก้นขึ้นไปสูงๆมันทำให้ตัวเนี่ยมันยกหรือว่าลอยสูงมากขึ้นนั่นเองเราจะมีเวลาในการตบมือเนี่ยมากขึ้นส่วน hip drive แบบที่ 2 ที่ใช้ในการฝึก Superman Push Up เนี่ยก็จะเป็นการฝึกแบบเท้าเนี่ยลอยออกจากพื้นมันก็จะทำให้ตรงกับการฝึก Superman Push Up เนื่องจากเราจะต้องลอยทั้งแขนทั้งขานั่นเองนะครับผมซึ่ง Hip Drive ในการฝึกของ Superman Push Up ที่เท้าลอยเนี่ยเราจะไม่ได้ต้องกดสะโพกให้ต่ำๆนะตอนที่เราลดตัวลงแล้วจังหวะขึ้นเนี่ยให้เราดันสะโพกขึ้นให้สูงพร้อมกับยกขาขึ้นไปด้วยเราจะต้องออกแรงทั้งที่สะโพกทั้งขาหรือว่าเท้าเราด้วยนะครับผมเพื่อที่จะตั้งยกลำตัวของเราทั้งหมดขึ้นมานั่นเองนะครับผมให้เพื่อนฝึกแบบนี้เนี่ยประมาณ 10-15 ครั้งต่อ1เซตนะครับผมพยายามยกให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็พยายามเกร็งตัวให้ตรงนะครับผมเวลายกขึ้นไปแล้วนะครับผมต่อไป step ที่4นะครับผม step สุดท้ายนั่นคือการรวม step 1ถึง3มารวมกันมันก็จะออกมาเป็นท่า superman push up ทันทีนะครับผมตอนที่เพื่อนๆเริ่มเอามารวมกันตอนแรกๆเนี่ยไม่ต้องไปคิดมากมายนะครับผมเอาให้แบบมือลอยจากพื้นเท้าลอยจากพื้นให้ได้ก่อนก็พอไม่ว่ามันจะสูงแค่ไหนก็ตามนะครับผมก็ฝึกไปก่อนครับโดยการที่เราก็จะต้องมีการ explosive push up กวาดมือขึ้นด้านบนทำพร้อมกับการทำ hip drive โดยการยกขาขึ้นนั่นเองแล้วตัวเรามันก็จะลอยออกจากพื้นทั้งหมดนะครับผมตอนแรกเราก็ทำแค่มันพอลอยก่อนทั้งมือทั้งเท้าให้พอลอยก่อนพอฝึกไป เรื่อยๆนะผมพยายามปรับฟอร์มให้ดีขึ้น พยายามออกแรงให้มากขึ้น ทั้งแขนขาทั้งหมดสะโพกให้มากขึ้น เพื่อที่จะทำให้ตัวเนี่ยลอยได้สูงขึ้น ยกแขนได้มากขึ้นนะผมทำไปเรื่อยๆทำบ่อยๆ ฝึกวันเว้นวันหรือยังไงก็ได้นะผมฝึกให้มันบ่อยขึ้น แล้วเราเนี่ยจะกระโดดหรือว่าบินได้สูงขึ้น ยกแขนขึ้นมาได้สวยมากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็จะได้ท่า Superman Push Up ที่สวยงามนั่นเองนะครับผมก็เพื่อนๆเอาเทคนิคเหล่านี้เนี่ยไปฝึกได้นะถ้าเกิดอยากฝึกท่า superman push up นะผมเป็นท่าที่เท่มากๆแล้วผมชอบมากๆเช่นกันนะผมแล้วก็มันใช้พละกำลังได้เยอะพอสมควรนะครับผมบ่งบอกถึงความแข็งแรงของเราระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมก็ ประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย